นี่แก ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง ยายฉันอะโดนยี่พวกแก๊งมิจฉาชีพมันนำพัสดุมาส่ง บอกว่าเป็นวิตามินส่งมาจากแม่ และเก็บเงินปลายทาง ยายก็จ่ายเขาไป ไม่ถามใครเลย พอเปิดกล่องพัสดุออกมา เป็นอมยิ้มโดนไปเกือบสามพันบาทแน่
ไม่เป็นไรนะแก มันไม่ทำอะไรยายแกก็ดีแล้ว คราวหน้าก็ต้องระวังกว่านี้
โอ้โห สามพันบาทเลยเหรอ ต้องเช็คดีๆนะ ทุกวันเนี้ยแก๊งมิจฉาชีพยิ่งเยอะ ฉันบอกที่บ้านเป็นประจำว่าอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ
หยุดหยุดพูดไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก ไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวคนเยอะ เออปะปะ
นี่พวกแก เรื่องที่แตงไทยเล่าในห้องวันนี้อะแกว่าเวอร์ปะ จะไม่เช็คขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ก็ว่าเกินจริงมาก เงินตั้งเกือบสามพันให้ใครไปก็ไม่รู้
แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองก็ไม่มีใครเข้าใจหรอก
เฉาก๊วยโลกสวยมาก
ปะไปเรียนวิชา วี อาร์ มินกันเถอะ แกยิ่งชอบจมอยู่
ฮัลโหล บักลา เป็นยังไงล่ะลูกคือว่าถือตำรวจจับ แม่โอนเงินไปให้เราเด้อเพิ่นเราเด้อสองหมื่นว่าจังไหนก็เจ้าว่าได้ถือจับติแม่ แม่มึงเอ้ยเฮ็ดจังไหนล่ะลูกเฮาบัดนี้เสียเงินสองหมื่นให้เพิ่นเราเด้ เฮ็ดจังไหนให้แม่ไปแจ้งความบ่เออเออได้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 เดี๋ยวแม่สิไปแจ้งความ
เนี่ยละยายก็เสียงดังแต่เช้าแท้
โอ้ยลูกข่อยน่ะโทรมาบอกว่าข่อยนี่โดนต้มแล้วว่าให้โอนเงินข่อยไปให้เขาสองหมื่นตำรวจว่าลูกข่อยถูกจับช่วยเหรอข่อยมือนี่ พาข่อยไปแจ้งความเนี่ย
ไปก็สิพาไปยายไป
นี่ทุกคนเรามีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คุณลุงคุณป้าแถวบ้านเราอะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปให้ตั้งเยอะแน่
นี่ใบตองหยุดพูดเรื่องนี้ก่อนได้ปะดูแยมสิเห็นซึมมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ฉันถามมันทั้งวันแล้วค่ะ มันก็ไม่ยอมตอบสักที ไปบอกครูมินดีไหม
เผื่อคุณมินจะช่วยได้ ดีเหมือนกันคุณน่าจะช่วยได้
เออปะปะ สวัสดี
สวัสดีลูกว่ายังไง
คุณครูคะแยมเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่คุยกับเพื่อนมาหลายวันแล้ว คุณครูช่วยไปคุยให้หน่อยได้ไหมคะเขาน่าจะมีปัญหาค่ะ
โอเค แล้วแยมอยู่ตรงไหนลูก
แยมน่าจะอยู่ในห้อง
อ่าโอเคได้ได้เดี๋ยวเรียนเสร็จเดี๋ยวครูคุยกับเขาให้
ขอบคุณค่ะ
แยมมีอะไรหรือเปล่าลูก มีปัญหาอะไรก็บอกครูได้นะเผื่อครูช่วยได้ ก็ยังดีกว่าแยมเก็บไว้คนเดียว
แม่หนูโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินให้ค่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้หนูตั้งสติก่อน ครูเชื่อว่าเราจะสามารถตามจับตัวเขามาได้ ตอนนี้หนูทำหน้าที่หนูให้ดีที่สุด กลับมาตั้งใจเรียนและกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะ ไปถ้าอย่างนั้นไปกินข้าวกับครูเนาะ วันนี้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะคะ คุณครูก็มีเรื่องที่จะมาเตือนนักเรียน แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ ทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีมากมายในสังคมรอบตัวเรา แต่หากเรารู้เท่าทันก็จะสามารถป้องกันตัวจากมิจฉาชีพเหล่านั้นได้ ซึ่งมีหลากหลายวิธี แต่วันนี้ครูจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Who's Call เป็นแอปที่สามารถค้นหาตรวจสอบเบอร์โทรที่โทรเข้ามาหาเรา โดยมีการรวบรวมเบอร์ไว้มากมาย ซึ่งหากเป็นมิจฉาชีพโทรเข้ามาก็อาจทำให้ทราบได้ทันที
แอป Who's Call น่าสนใจมาก เพราะถ้าเป็นมิจฉาชีพโทรมาก็ทำให้ทราบทันทีโดยไม่ต้องกดรับ
เออ ใช่ใช่ ต้องบอกให้ที่บ้านโหลดมาใช้บ้างซะแล้ว